พระองค์ก็มีตรัสถึงว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมสิบประการเหล่านี้เป็นอันตรายแก่ธรรมสิบประการ อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจแต่หาได้ยากในโลก สิบข้อต่อไปนี้เป็นอันตราย ต่อสิบข้อ ที่น่าปรารถนา สิบข้อนั้นมีอะไรบ้างคือ ความเกียจคร้านความไม่ขยันหมั่นเพียรเป็นอันตรายต่อโภคสมบัติ การไม่ประดับการไม่ตกแต่งร่างกายเป็นอันตรายต่อวรรณะ การกระทำสิ่งที่ไม่เป็นสัปปายะเป็นอันตรายต่อความไม่มีโรค ความเป็นผู้มีมิตรชั่วเป็นอันตรายต่อศีลทั้งหลาย ความไม่สำรวมอินทรีย์เป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ การพูดโกหก การพูดหลอกลวงเป็นอันตรายต่อมิตร การไม่ทำการสาธยายเป็นอันตรายต่อความเป็นพหูสูต การไม่ฟังด้วยดี การไม่สอบถาม เป็นอันตรายแก่ปัญญา การไม่ประกอบความเพียร การไม่พิจารณา เป็นอันตรายแก่ธรรมทั้งหลาย การปฏิบัติผิด การปฏิบัติผิด เป็นอันตรายแก่สวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสิบประการเหล่านี้แลเป็นอันตรายแก่ธรรมสิบประการ อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ แต่หาได้ยาก